ศาลให้ประกันสิระ เจนจาคะ 1.1 แสนบาทหลังอัยการฟ้องอาญารู้ขาดคุณสมบัติแต่ลงสมัคร สส.อัยการฟ้องสิระ เจนจาคะรู้ว่าขาดคุณสมบัติแต่ลงสมัครสสเหตุเคยจำคุกคดีฉ้อโกงปี 38 เจ้าตัวยื่นประกันศาลตีราคา 1.1 แสนปล่อยชั่วคราว วันนี้ 25 ตุลาคม 66 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 4 ได้ยื่นฟ้องนายสิระ เจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐเป็นจำเลยในความผิดรู้อยู่แล้วว่าเป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามให้ใช้สิทธิสมัครเลือกตั้งเป็นสสแต่นายสิระได้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย คำฟ้องสรุปว่าพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 24 มีนาคม 62 โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศให้ผู้สมัครยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งต่อผู้อำนวยการประจำเขตเลือกตั้งระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 กุมภาพันธ์ 62 ที่บริเวณอาคารกีฬาเวส 2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทย ญี่ปุ่น ดินแดงแขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครเป็นสถานที่รับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งต่อมาวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 62 เวลากลางวันซึ่งเป็นวันสมัครรับเลือกตั้งสสดังกล่าวจำเลยรู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้มีลักษณะต้อง ห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 98 และพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสพุทธศักราช 2561 มาตรา 42 12 เนื่องจากจำเลยเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันให้จำคุก 4 เดือนฐานฉ้อโกงเมื่อช่วงพฤศจิกายน 2538 อันเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 จำเลยได้บังอาจสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐโดยได้ลงลายมือชื่อรับรองในใบสมัครโดยแจ้งแก่เจ้าหน้าที่รับสมัครผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 9 จังหวัดกรุงเทพมหานครว่าจำเลยไม่เป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามเป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายเหตุเกิดที่แขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครในชั้นสอบสวนจำเลยให้การปฏิเสธโดยหากมีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวจำเลยชั่วคราวขอให้อยู่ในดุลพินิจของศาล ภายหลังพนักงานอัยการยื่นฟ้องนายสิระยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยชั่วคราวระหว่างการพิจารณาโดยศาลพิจารณาแล้วอนุญาตปล่อยชั่วคราวตีราคาประกัน 110,000 บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับคดีดังกล่าวกกต.มีมติให้สำนักงานแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญากับนายสิระต่อพนักงานสอบสวนสนดินแดงโดยก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสสของนายสิระสิ้นสุดลงจากเหตุดังกล่าวด้วย